ได้เวลาเปิด part 10ด้วยฉากโรแมนติก เอ๊ะ มวบเขาให้ คิดผิดคิดใหม่นะ เฮ้ย ฉากโรแมนติกเชี่ยอะไรวะเนี่ย เล่นกับแมวระวังด้วยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่กูเป็นเกาเฮียแล้วนะ
เฮ้ย กูได้ซาวแท็กในตำนานมาแล้ว มาเถอะมาเถอะเราผู้ชายเหมือนกันนี่นะ เฮ้อ
Run, bitch! Run!
ได้
รับลมปองแป๊บ ไปแล้วคุณเดอะแฟต
ไหนไหนเฮ้ยกูล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะ อ่านซะ
อ่าน
อ่าน อ่าน ขอไว้อะไรแด่ผู้ที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ล็อกยิ่งกว่าวงเมทัล
เดี๋ยวนะนี่มึงตีสีคนจริงเหรอเนี่ย
I love เฮนไทอนิเมะ อันนี้ผมไปไม่ได้จริงๆขอโทษครับ
おいしくなーれ。萌え萌え。
เฮ้ยมันมาแล้วทำไงดี ก็หลบดีถามได้
It's been a long day without you, my friend.
ปาดแบบนี้ค่าอะไรดีไหมเนี่ย
เบีย อย่านะ เฮ้ยบากแบบแกอย่ามีไว้ใช้เลย
และหน้ากูบี้เลย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อไปเลยเดี๋ยวกูจองวัดให้สเต็ปเทพของพระเอก จะเป็นลบใช่ไหมขอให้ปลอดภัยนะขอป้าบเธอสักครั้งได้ไหม
กลับมา ฮะ
นี่โชว์จับธนูมือเปล่าเลยนี่กูสวนกลับด้วยอะ
ยิงแม่ง
เฮ้อนี่ขนาดกูซุ่มยิงกันเนี่ย
เฮ้อไอเชี่ยเทพทูเฮ้อไม่ได้แดกกูหรอก วันนี้กูเติมมา 3,000
อ๋อเวลการ์เดียมเลดี้โอซา อ๋อ ฮะเบอร์เกอร์ป้าข้างบ้านอร่อยหรือเปล่าวะลองกินดูดีกว่า
หมาไม่แดก
3 วันต่อมา
หมอพิสูจน์ออกมาแล้วคุณเป็นโรคเอดส์ เสียใจด้วยนะ
เดี๋ยวหมอมันต้องอาหารเป็นพิษไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันมี character ตัวหนึ่งนะมันชื่ออายา
อ๋อ
เป็นเหี้ยอะไรของพวกมึงสองตัวเนี่ย
Fuck this shit, I'm out.
หลักการจูบวิธีที่หนึ่ง เฮ้ยจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ เฮ้อกระจอกว่ะ อะไรกัน ฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ย
นายยังไม่รู้สินะว่าฉันฉกอะไรไป
ฉันฉก
ของนายแม่ไงล่ะนี่ไงเป็นพวงเลย
เธอคนนั้นคือใครเนี่ยนะสวยจังเลยนะเนี่ย Oh my god สำหรับคืนนี้
3,000 พอไหม 3,000 จะพอที่ไหนไอ้สัตว์ทุกชิบหาย
ช่วงนี้กูช็อตกูให้เยอะไม่ได้